แวนบ่อยไหมอ่าถ้าช่วงนี้ไม่ค่อยค่ะแต่ถ้าเกิดเป็นช่วงว่างก็จะมีบ้างแต่ว่าถ้าเกิดขับมอเตอร์ไซค์ตามจตลาดเนี่ยก็คือเรื่อยๆค่ะใช่แล้วคันใหญ่ๆนะคะเวลาขับมันต้องวัวมไงมันก็มันมันหนักค่ะมันก็อาจจะต้องแบบว่าอ่า ควบคุมแบบช่วงเวลาเลี้ยวเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเราเป็นคนตัวเล็กด้วยก็อาจจะต้องแบบอาศัยกันแบบว่าฝึกให้ชินนิดนึงก่อนที่จะบว่าไม่ได้เอออันตรงอันตรายล้มรถล้มหรืว่าขับมอเตอร์ไซค์มันต้องอยู่ที่ใจอะอยู่ที่ใจอะความชอบอะไรอย่างเงี้ย ใช่เราเรารู้ว่ามันมันชอบมีความชอบอยู่งานมอเตอร์ไซค์จ้างได้เลยจ้างได้ค่ะจ้างได้อย่างวันนี้แล้วค่ะนี่เองเพื่อนนะคะนี่ค่ะแล้วเวลาขี่มอเตอร์ไซค์ขับใหญ่ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยต้องแต่งตัวจัดเต็มไหมแบบว่าให่ทรงขาไหมสาวงานเตยอ๋อเครื่องมือคือจริงๆหลักๆก็คือต้องใส่เกงขายาวเพราะท่อมันร้อนมากคือขาดตั้นนี่ไม่ได้เลยจะเป็นร้อนใช่ค่ะใช่ใช่เพราะว่ามันร้อนมากๆเลยเวลาแบบว่าขับแป๊บเดียวมันก็คือเครื่องมันร้อนอะไรเงี้ยก็คืออาจจะต้องใส่เกงขายาวจริงจริงหนูว่าการแต่งตัวของของไบค์เก มันไม่ใช่ว่าเราแต่งเพ่อะไรหรอกมันเซฟตี้อ่ะเพราะจริงๆมันต้องเซฟตี้ทุกจุดเลยทั้งเสื้อทั้งแบบว่าถุงมืออะไรต่างๆพอรถมันคันใหญ่ด้วยจะเป็น <c oughs> ผู้สาวขาลอ้อใช่ <c oughs> บางทีแบบ <c oughs> มันล้อ <c oughs> มันไม่คาดคิดไงแม่บางทีเหมือนช่วงแรกๆก็เหมือนกันช่วงแรกที่เราขับไปเนี้ยก็มีลม้มมีอะไรบ้าง <c oughs> ใช่ไหม หรอคะแบบเผื่อ,อมีอันตรายเผือ่ออะไรเอออาจจะระทรรุงานแกก็เป็นห่วงแต่ว่าแกก็ไม่ได้ห้ามแบบว่าไม่ได้ห้ามขับเลยนะแต่ก็อาจจะแบบว่าอ่าก็ก็แบบว่าให้ระมัดระวังอะไรเงี้ยใช่แต่ว่าเราไม่ได้เป็นสายซิ่งอะไรขนาดนั้นเราก็จะนานๆขับทีอ่ะไม่ได้ขับไกลมากก็บางทีก็อยู่ในกรุงเทพอย่างเงี้ยว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวคิวงานที่รับไว้แบบคันว่าคิวมันจะพันกันคิวมันจะแบบกระทบอย่างเงี้ยไอ๋อค่ะก็ ระวังตัวค่ะแล้วแถวผู้สาวใส่ชุดแบบเซ็กซี่น่ะว่ายน้ำน่ะอ๋อทะเลใช่ไหมแ้วเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นอ๋อไปทะเลค่ะวันนั้นพอดีว่าไปเล่นอ่ามีงานที่ภูเก็ตกับสมุยสองสองที่ติดก็คือไปทะเลแล้วก็มีเวลาว่างช่วงนั้นพอดีพอดีไปถึงเร็วก็เลยได้โอกาสเหมาะเหมาะค่ะโคตรต้องค่อนข้างแซ่บมากเลยใช่ค่ะไอจีไม่ไปแล้วเค่ะไม่เลยเหรอขอบคุณค่ะจะมีอีกนิดคึงแบบคอมโบเซต ก็อาจจะมีค่ะถ้าได้ไปทะเลค่ะใช่อันนี้คือเซ็กซี่ที่สุดที่เคยใส่มาหรือยังหนูว่าก็ประมาณนี้นะคะใช่เวลาไปทะเลก็จะไม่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 น่าจะมีเกินนี้แล้วมันน่าจะสุดๆดแล้วโคตอย่างนี้มีมีใครหวงไหมคะเนี่ยอ๋อตอนนี้สดค่ะไม่มีใครหวงทางเยก็ชระชวนไหมคะตอนนี้ค่ะก็ตอนนี้โอเคค่ะทุกอย่างโอเคเพราะเราก็รู้สึกว่าเราได้เต็มที่กับการทางานมากขึ้นแล้วก็มีเวลาในเรื่องของการแบบ ทำงานมากขึ้นด้วยใช่ค่ะก็โอเคแต่เพราะว่าโสดสนิทนี้เหรอคะโสดค่ะโสดสนิทค่ะตอนนี้จีบได้ไหมคะก็ลองดูค่ะแบบไหนคะแบบไหนแบบไหนถึงจะเปิดใจ หนูไม่ได้ปิดใจแล้วก็ไม่ได้คือไม่ได้เปิดไม่ได้ปิดอะค่ะมันหนูคิดว่าแบบคือเราไม่ได้ฝ่ายหาตอนนี้แต่ก็ไม่ได้ปิดกั้นคือถ้ามันจะมามันก็คงมาอย่างแต่ว่าเราก็ไม่ได้จะแบบว่าจะไปฝ่เลยอะไรเงี้ยค่ะก็เรื่อยๆดีกว่าเพราะเราก็รู้สึกว่าตอนนี้โอเคและเาเยอะเรามีเรามีเวลาฝ่นั่นแหะสิแม่มันก็ไม่ได้มีเวลาฝ่ายหากล่อยะปล่อยมันไปตามการเวลาดีกว่าว่าตอนนี้ก็โอเคค่ะด้วยความรื่องานแน่นๆแบบนั้มันมีผลกับการที่จะมีความรักแม้ยังใหเพราะว่าเวลาน่าจะแบบไม่มีเลย ก็อาจจะต้องไม่หนูก็ไม่แน่ใจก็อาจจะต้องรอดูว่าตอนนี้ถ้าเกิดคนนี้เข้ามาก็อาจจะต้องเป็นคนที่เขาเข้าใจในการทํางานเราแล้วก็ถ้าเกิดเป็นคนละสายงาน,นก็ต้องดูเรื่องของเวลาเพราะมันก็น่าจะไม่ตรงกันอยู่แล้วเลยคนะ่ะก็เร้งเห่าไหมลูกไม่นะคะเพราะเพื่อนๆก็มี เยอะอย mm hmm. ู่ใช้เพื่อนได้เหงาปก่อนมไม่มีเวลาเหงาเลยงานทํางานไม่มีเวลาเหงาเลยอาจารย์ต้องเติมตารางงานนี้เต็มที่หาเพราะถ้าสาวหล่อเปิดใจไหมคะสาวหล่อไม่อ๋อไม่ปิดกั้นค่ะจริงๆคือได้หมดเลยเพราะว่าจริงๆหนูไม่ได้ปิดกั้นมาตั้งแต่แรกอยู่แล้วใช่ค่ะแสดงว่าเรารู้สึกว่าแบบพอแค่คนที่คุยเข้าใจใช่ไหมใช่ใช่ค่ะได้หมดใช่ แต่วันนี้นอนนอนนอนหนึ่งชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงไน่นอนสบายนอนอันนี้นอนเต็มที่ฝันด้วยฝันว่าจำไม่ได้ฝันทำงานฝันว่ามันแป๊บเดียวอ่ะแบบฝันปุปแล้วตื่นเลยแต่จําได้ว่าฝันตอนนี้ชั่วโมงเออชีวิตอองไมมตอนแบบพอเรานอนน้อยๆวันนี้ไม่ค่ะแต่ถ้าวันไหนที่แบบว่าวันไหนที่เราพยายามนอนแล้วไม่หลับอันนี้จะมีอองบ้างแต่ว่าวันนี้คือแบบเหมือนเราง่วงปุ๊บแล้วก็หลับไปเลยจ้ะ เหมือนกับหลับน้อยแต่ว่าได้หลับสนิทมันก็แบบรู้สึกตื่นมาก็ไม่ไม่ไม,ไม่ไม่เพีย่ะรานอนน้อยอเรารู้จิตจีตตัวเองยังไงเออให้ได้เออจีตจะจบก็ระหว่างวันวเหรอคะก็อาจจะต้องใช้เครื่องดื่มช่วย <laughs> <laughs> โดดต่ออาจจะมีบ้างมีโมนตที่แบบว่าตื่นมาแล้วแบบเฮ้ยไม่อยากทํางานคิดแบบว่ามีชั้นสอพักคดเหน่ยถ้าไม่อยากทํางานยังไม่มีนะคะแต่จะมีแบบช่วงง่วงอะไรเงี้ยช่วงแบบขออีกสักห้านาทีอย่างเงี้ยมีอยู่เลื่อนนาฬิกาปลุกอะไรเงี้ยมีบ้างแต่ว่าถ้าเกิดแบบไม่อยากไปเลยยังไม่มีพรเราทงานทุกวันแบบนี้ความเคยชินเนาะวันไหนที่ไม่ได้ทางานอยุ่พักมันยไงอาการเปแล้วมันก็แฮปปี้ดีค่ะ มันก็มันก็แบบได้ไปนู่นไปนี่ไงแล้วก็หึวันอะไรเงี้ยไปเดินตลาดบ้างไปขับมอเตอร์ไซค์ไปไปเอิงเอยไปเรียนแบบนู่นนี่นั่นเพิ่มเติมอะไรเงี้ยเพราะว่าช่วงนี้ก็อย่างเดือนนี้ก็ไม่ได้แน่นมากจะมีแบบว่าวันละหนึ่งงานด้วยะคะ,ะถ้าเกิดไม่มีอะไรกลางวันเนี้ยหนูก็จะแบบ ไปเรียนอน,นุนอันนี้เพิ่มเติมที่เราอยากทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่นอนก่อนหรูกไม่นอนอน,นอนกลางคืน <c oughs> นอนกลางคืนน่ถ <c oughs> ึงไปเรียนมืออ๋อใช่ค่ะอันนี้คือไปอนนโปรเจกต์อะไรยังไงคะอ๋อไม่ได้มีโปรเจกต์อะไรค่ะก็คือไปปกติหนูก็จะไปเรียนเรียนอยู่แล้วแต่ว่าอันนี้ก็คือเหมือนอลองเหมือนลองไปสมัครกับผู้ฝึกคนใหม่ค่ะที่แบบว่าพอดีว่ามันมียิงแอดขึ้นมาแล้วเราดูว่าเวลามันตรงพอดีครูเขายิงแอดขึ้นมาเราก็เวลาตรงแล้วมันมีแบบว่า คอร์สที่เราอยากเรียนเพิ่มเติมอะไรเงี้ยค่ะเราก็เลยแบบสมัครเรียนไปแล้วเป็นคอร์สที่แบบว่าเป็นคอร์สแบบทั้งวันอ่ะมันก็เลยแบบว่าเป็นภาพที่ออกมาแบบวิดีโอค่อนข้างยาวที่เราลงไปเนี่ยเร็จไหมแม่นไหมก็แม่นบ้างไม่แม่นบ้างก็ครูฝึกบอกว่าเราต้องทาอย่างนี้อย่างนี้แล้วก็เวลาที่เราเอาปืนไปข้างหลังเราจะได้ปีนต้นไม้สะดวกครูบอกแล้วหนูก็เลยถามครูแล้วเราตะปีนต้นไม้ทาไมเราปีนทําไมแล้วก็มีท่านอนอะไรเงี้ยหนูก็เลยถามว่านอนทำไม ไม่เราสนใจยิงปืนนะคะเพราะิจกกรมเยอะมากเลยแต่เรื่องยิงปืนค่ะก็ตอนตั้งแต่สมัยคบกับพี่กุ้ยก็ยิงยิงด้วยกันเราพอเหมือนคือเราก็พอเริ่มยิงเราก็รู้สึกว่าเราชอบด้วยแล้วตอนนี้เราก็พอมีเวลาเราก็อยากจะไปเรียนอะไรเงี้ยค่ะใช่ไปเรียนเพิ่มใช่ค่ะใช่เพราะพอเราเริ่มยิงปุ๊เรารู้สึกว่าเราชอบเราแบบรู้สึกว่ามันก็ได้ฝึกแบบความนิ่งฝึกสมาธิอะไรเงี้ยด้วยค่ะแล้วก็เอาไปป้องกันตัวด้วยก็เผื่อแบบ อะไรเงี้ยเรียนไหมเป็นความรู้ติดตัวอะไรเงี้ยใช่อ่อะไรนะคะรอบนี้พี่ปุ้ยไม่ได้ไปเรียนแต่ว่าพี่ปุ้ยเป็นคนอาติดต่อครูให้ใช่ใช่ค่ะมันเขาก็อยากให้เราแบบฝึกกันเข้ากระบวนใช่ใช่ค่ะก็ตั้งแต่แรกเลยเขาก็เหมือนเป็นคนแบบพาเราไปอะไรเงี้ยเป็นคนแบบว่าเหมือนเหมือนเขาเองก็ไปด้วยเขาไปเรียนก่อนแล้วก็ตอนนั้นก็เหมือนชวนเราไปเรียนด้วย พอหนูไปเรียนปุ๊บหนูรู้สึกว่าเราชอบแล้วก็หาเวลาไปอันนี้ไปบ่อยกว่าเขาแหละอตอนนี้ทุกคนเริ่มกลัวลำใหญ่แล้วไม่กล้าทำอะไรหนึแน่นอนมันเป็นชีวิตจริงมันไม่ได้ขนาดนั้นนะคะนั่นแบบครูบอกครูบอกให้ทําอันนี้อันนี้ไงแล้วก็ทําตามครูไงอันนี้ตื๊ดอันนี้อันนี้อะไรอย่างเงี้ยรอละครบู อ่ะค่ะหนูชอบดูหนังบูมากเลยหนูชอบพี่จาพนมพี่เชื่อไหมว่าตอนที่ต้มยำกุ้งฉายอ่ะตอนนั้นหนูเด็กลงหนังพาตาแม่หนูพาไปดูห้ารอบอ่ะพาไปดูต้มยำกุ้งในโรงห้ารอบแม่หนูชอบพี่จาพนมมากโทนิซ่าอะไรนะมีช่าในบอลคอมพูดเนี่ยโอ้ขนาดนั้นเลยเหรอโอเคขอบคุณค่ะถ่ายรูปหน่อยนะลูกได้ค่ะที่เหลออมันตื่น